วิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณที่พิจารณากันมานั้น ท่านสอนไว้เป็นสามนัยยะคือ 1. พิจารณาตามแบบวิปัสสนาญาณ9ตามนัยยะวิสุทธิมรรค 2. พิจารณาตามนัยยะอริยสัจ4 3. พิจารณาขันธ์ห้าตามนัยยะพระไตรปิฎกที่มีมาในขันธวรรค ทั้งสามนัยยะนี้ความจริงก็มีอัตถะคือความหมายเป็นอันเดียวกัน โดยท่านให้เห็นว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกัน ท่านแยกไว้เพื่อเหมาะแก่อารมณ์ของแต่ละท่าน เพราะบางท่าน ชอบค่อยทำไปตามลำดับตามวินัย วิปัสสนาญาณ9เพราะเป็นการค่อยปลดปล่อยค่อยเปลื้องตามลำดับทีละน้อย ไม่หนักอกหนักใจ บางท่านก็ชอบพิจารณาตามแบบอริยสัจนี้ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเองและนำมาสอนปัญจวัคคีย์เป็นครั้งแรก ท่านเหล่านั้นได้มรรคผลเป็นประถม ก็เพราะได้ฟังอริยสัจ แต่ทว่าทั้งสามนี้ก็มีความหมายอย่างเดียวกันคือ ให้เห็นอนัตตาในขันธ์ห้าเหมือนกัน ท่านกล่าวไว้ในวิมุตติมรรค และในขันธวรรคในพระไตรปิฎกว่า ผู้ใดเห็นขันธ์ห้า ผู้นั้นเห็นอริยสัจ ผู้ใดเห็นอริยสัจก็เชื่อว่าเห็นขันธ์ห้า ก่อนที่จะคำนึงถึงวิปัสสนาญาณก็จงทำใจให้มีความสุขด้วยอำนาจของสมาธิจิตก่อน เมื่อจิตมีสมาธิดีแล้ว ก็ใช้ปัญญาพิจารณาให้ปรากฏ เมื่อพิจารณาไปแล้ว ถ้าหากยังไม่เห็น ไม่พอจิตมันจะซ่าน ก็ดับความรู้สึกในการพิจารณาเสีย กลับมาพิจารณา และทรงจิตให้หยุดในอารมณ์เดิมก่อน ให้จิตสบายเป็นสมาธิ ทำสลับกันไปสลับกันมา ถ้าใครสามารถทรงฌานได้ดี ในเวลาเจริญวิปัสสนา นี่มันรู้สึกว่าง่ายบอกไม่ถูก เมื่อถ้าฌานสี่เต็มอารมณ์แล้ว ถ้าจะใช้วิปัสสนาญาณ ก็ถอยหลังมาถึงอุปจารณสมาธิ เราจะต้องตัดตัวไหนล่ะ ตัดราคะ ความรักสวยรักงามเราก็ยกอสุภกรรมฐานขึ้นมาเป็นเครื่องเปรียบ ยกกายคตานุสติกรรมฐานขึ้นมาเป็นเครื่องเปรียบ เปรียบเทียบกันว่าไอ้สิ่งที่เรารักน่ะมันสะอาดหรือมันสกปรก กำลังของฌานสี่นี่เป็นกำลังที่กล้ามาก ปัญญามันเกิดเอง เกิดชัด มีความหลักแหลมมาก ประเดี๋ยวเดียวมันเห็นเหตุ เห็นผลชัด พอตัดได้แล้วมันไม่โผล่นะ รู้สถานภาพ ยอมรับสภาพความเป็นจริงหมด คนเห็นปั๊บไม่ต่างอะไรกับส้วมเดินได้ จะเอาเครื่องนุ่งห่ม ห่อหุ้มสีสัน วรรณะขนาดไหนก็ตาม มันบังปัญญาของพวกท่าน พวกนี้ไม่ได้ จงอย่าลืมว่าก่อนที่จะพิจารณาทุกครั้ง ต้องเข้าฌานก่อน แล้วถอยจากฌาน มาหยุดอยู่เพียงอุปจารฌาน แล้วพิจารณาวิปัสสนาญาณ จึงจะเห็นเหตุเห็นผลง่าย ถ้าท่านไม่อาศัยฌานแล้ว วิปัสสนาญาณก็มีผลเป็นวิปัสสนึก เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรดีไปกว่านั่งนึกนอนนึก แล้วในที่สุดก็เลิกนึก และหาทางโฆษณาว่า ฉันทำมาแล้วหลายปีไม่เห็นได้อะไรเลย จงจำระเบียบไว้ให้ดี และปฏิบัติตามระเบียบให้เคร่งครัด วิปัสสนาไม่ใช่ต้มข้าวต้ม จะให้สุกง่ายๆตามใจนึก ความเบื่อหน่ายในร่างกาย เมื่อในการเกิดเป็นนิพพิทาญาณ ในวิปัสสนาญาณ ถ้าท่านคิดใคร่ครวญในรูปสมถะ ให้เห็นซากศพอยู่เสมอ และใคร่ครวญ หากกฎธรรมดาควบคู่กันไป คือเมื่อเกิดความทุกข์ อันเกิดแต่ความป่วยไข้ หรืออารมณ์ที่ไม่พอใจ หรือความแก่เฒ่า เข้ารบกวน ท่านก็วางใจเฉยเสีย ไม่ดิ้นรนกระเสือกกระสน โดยคิดว่านี่เป็นเรื่องของธรรมดา เกิดมามันก็ต้องเจ็บไข้ไม่สบาย มีลาภ แล้วลาภมันก็เสื่อม มียศ ยศมันก็สิ้นได้ มีสุขแล้วทุกข์มันก็มีได้ มีคนสรรเสริญแล้วคนนินทาก็มีได้ เกิดแล้วก็ต้องตายได้ ทุกอย่างมันธรรมดาแท้ๆ จนจิตชินต่ออารมณ์ มีอะไรที่เป็นทุกข์เกิดขึ้น ก็รู้สึกว่าเป็นปกติ ไม่ดิ้นรนหวั่นไหวอย่างนี้ ท่านเรียกว่าได้สังขารุเปกขญาณ ในวิปัสสนาญาณ เป็นคุณธรรมที่ใกล้กับความเป็นผู้บรรลุพระโสดาบันแล้ว การพิจารณาวิปัสสนาญาณควรมุ่งตัดกิเลสเป็นตอนๆไป ถ้าตอนใดคิดว่าจะละให้เด็ดขาด ก็ยังละไม่ได้ ก็ไม่ย้ายข้อที่ตั้งใจจะละ ต่อไปในข้ออื่นก็ต้องย้ำย้ำซักซากอยู่ในข้อนั้น จนเห็นว่าตัดได้เด็ดขาดไม่กำเริบแล้ว จึงเลื่อนไปพิจารณาละข้อต่อไป อย่าทำแบบสุกเอาเผากิน คราวเดียวมุ่งละหมดทั้ง10 หรือคราวละหลายๆข้อ ถ้าทำอย่างนั้นจะกลายเป็นพวกโมฆะกรรม คือทำไม่ได้ผลไป จงอย่าใจร้อน เพื่อผลรอแน่นอนในการปฏิบัติ เมื่อร่างกายมันเป็นของสกปรก มันก็เป็นของไม่เที่ยง มีอนัตตาคือสลายตัวไปในที่สุด จิตก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ผูกพันในรูปกายใดๆทั้งหมด จะเป็นที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม เห็นว่าไม่เป็นสาระ หรือว่าไม่เป็นแก่นสาร มันมีแต่ความสกปรก เครื่องประดับที่แต่งกายเป็นของหลอกลวงไม่มีอะไรดี ผ้าผ่อนท่อนสบายหามาแล้ว อย่างดี สีสดสวยเดี๋ยวก็ทรุดโทรม ความจริงนึกว่าสวมแล้วก็เก็บจะใช้ใหม่ ก็ต้องซักต้องฟอก นี่แสดงว่ามันสกปรก เครื่องอาภรณ์ต่างๆ ก็คอยปัดคอยสีขัดเกลา ทำลายสิ่งสกปรกอยู่เสมอ ทีนี้อะไรมันเป็นของสะอาด เป็นอันว่าวัตถุก็ดี สิ่งที่มีชีวิตก็ดี มันก็ของไม่สะอาดทั้งหมด จิตคิดอย่างนี้ให้มันเป็นปกติ จิตก็ตัดความรักเสียได้ ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็น ค่อยๆคิด ค่อยๆนึก เห็นตามความจริง เราเรียนหาความจริงกัน ในหลักพระพุทธศาสนา ไม่ใช่จะมานั่งโกหกมดเท็จตนเอง ถ้าเห็นตัวเราแล้ว ก็เห็นบุคคลอื่น ดูหาความเป็นจริงให้พบ จนกระทั่งจิตสลดคิดว่า ร่างกายของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกจริงๆ ร่างกายของคนและสัตว์มีทุกข์จริงๆ ร่างกายของคนและสัตว์หาความเที่ยงไม่ได้จริงๆ มันมีการสลายตัวไปในที่สุด ไม่มีใครที่จะบังคับบัญชา ร่างกายให้มีสภาพทรงตัว ไม่มีใครกล้าจะแสดงว่าเราเป็นเจ้าของร่างกายจริงๆ โดยการบังคับให้ทรงตัวได้ ในเมื่อร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้ เราจะไปเมามัน เพื่อประโยชน์ในโลกีวิสัยทำไม ใช้สังขารุเปกขญาณ เฉยทั้งอาการที่เข้ามากระทบกระทั่งจิตในด้านของโลกีวิสัย เฉยทั้งคำคม เฉยทั้งคำนินทา เฉยทั้งได้มา เฉยทั้งเสื่อมไป เฉยหมด ไม่มีอะไรสนใจ คำนินทาว่าร้าย เกิดขึ้นกระทบใจแผลบปล่อยหลุดไปเลย ช่างมัน ฉันไม่ยุ่งอารมณ์อาการต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย จะป่วยไข้ไม่สบายมันจะแก่ มันจะตายก็ช่างมัน แต่การรักษาพยาบาล การบริหารร่างกายเป็นของธรรมดา ถือว่าทำตามปกติ ถ้าเขาจะถามว่า ถ้าทำจิตได้อย่างนี้ ยังสูบบุหรี่ไหม ยังกินหมากไหม ยังจะต้องใช้ของที่เคยใช้กับร่างกายไหม ก็ต้องตอบว่าใช้ตามปกติ เขาไม่ได้ติด เขาร่างกายต้องการ เหมือนกับพระพุทธเจ้า ที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ยังฉันภัตตาหาร เรื่องอะไรที่ประสาทต้องการเป็นเรื่องธรรมดา ที่ต้องบำรุงโดยประสาท เพื่อเราจะได้เอาไว้ใช้เป็นประโยชน์ เหมือนกับคนที่ลงเรือรั่ว เพื่อหวังจะข้ามฟาก ถ้าขณะใดที่ยังอาศัยเรืออยู่ เมื่อน้ำมันรั่วขึ้นมา เราก็ต้องอุด มันผุตรงไหนก็ต้องทำนุบำรุงซ่อมแซม ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันรั่ว ให้มันพังไป จนกว่าเราจะขึ้นฝั่งได้ จงคิดไว้ว่า เรามีร่างกายที่ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา เราไม่มีร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีการสลายตัวไปในที่สุด ร่างกายเป็นเรือนเช่าชั่วคราวเท่านั้น เราจะไม่ติดใจในร่างกาย จะไม่เมาในร่างกาย เราจะไม่หวั่นในร่างกายอีกต่อไป ขึ้นชื่อว่าความเกิดจะไม่มีสำหรับเรา และก็ตั้งใจตัดความโลภด้วยการให้ทาน ตัดความโกรธด้วยการเจริญพรหมวิหารสี่ ตัดความหลงด้วยการยอมรับนับถือในกฎของธรรมดา ไม่หวั่นไหวในร่างกาย มันจะเป็นอะไรเกิดขึ้น และจงมีความเคารพในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะ คือเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง ด้วยความจริงใจ เมื่อเคารพแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของท่าน จงวางอารมณ์เสีย ใครเขาจะอย่างไรก็ช่าง เขาจะดีเขาจะชั่ว เขาจะเลว เขาจะอย่างไรก็ตามเถอะไม่สนใจ เห็นหน้าคนเราคิดไว้เสมอว่า เป็นคนที่เราควรแก่ปราณี เห็นหน้าสัตว์ก็คิดว่าเป็นสัตว์ ควรแก่การปราณี พยายามไม่ถือตน คนและสัตว์ก็ตามถือว่ามีธาตุสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ เสมอกัน มีอาการ 32 เหมือนกัน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลาง มีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกัน สร้างอารมณ์ให้เป็นสังขารุเปกขญาณ ในวิปัสสนาญาณอย่างนี้ การระวังการถือตัวถือตนย่อมเป็นของไม่ยาก ชีวิตมีความตายเป็นที่สุด ถ้าเราเกิดอีก เราก็ลำบากอีก อย่าเกิดเลยดีกว่า งานที่ทำขอให้คิดว่า ทำเพียงหน้าที่ คือหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงครอบครัวทำไปและ อย่าติดหน้าที่ คิดวางคิดปล่อย คลายความเมาปล่อยให้เป็นเรื่องของกรรม แต่อย่าบกพร่องในหน้าที่พระพุทธพยากรณ์เมื่อไม่ช้า พ่อดีใจตรัสว่า ความยาวของชีวิตพ่อมีประโยชน์กับลูกและหลาน ลูกทุกคนจะมีโอกาสได้เกิดอีก พ่อดีใจ ถ้าต้องทรมานกาย เพื่อความถึงที่สุดของลูกและหลาน พ่อทนได้ ความจริงเราทุกคนไม่ต้องกลัวตาย กลัวเกิดดีกว่า ถ้าเราเกิดไม่เกิดเสียอย่างเดียว มันจะตายอย่างไรให้มันรู้ไป ถ้าไม่เกิดให้มันตายที ทีนี้เราเกิดมา เพราะตาเราเห็นรูป เราพอใจในรูป หูได้ยินเสียง พอใจในเสียงเป็นต้น ความพอใจไอ้ตัวจริงๆ ที่เป็นตัวร้าย ที่เราจะต้องตัดคือใจ ตัดอารมณ์ของใจ อย่าให้ใจมันโง่ แนะนำมันว่า ไอ้นี่แกไปหลงไหลใฝ่ฝันในรูป รูปนี้สวยสวดทรงดี ถามมันดูสิว่ามีรูปอะไร ที่มีการทรงตัว ไม่เปลี่ยนแปลงบ้าง ไม่มี การทรุดโทรม การมีการเสื่อมมันมีบ้างไหม ถามใจดู ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทกับชีวิต เพราะว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง ขอทุกท่านจงคิดไว้เสมอว่า อย่างไรก็ดีเราต้องตายแน่ สำหรับการตายของเราไม่มีอะไรที่แน่นอน เพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ท่านทั้งหลายจงประกอบแต่ความดีเข้าไว้ ถ้าใครสร้างความชั่ว ตายแล้วจะไปสู่อบายภูมิ มีนรกเป็นต้น เกิดมาเป็นคนก็จะมีแต่ความเร่าร้อน มีแต่ความลำบาก แต่ถ้าคนใดสร้างความดี คิดถึงความตาย ไม่ประมาทในชีวิต คิดไว้เสมอว่าเราจะต้องตายแน่ จงอย่าคิดว่าวันพรุ่งนี้ หรือเดือนหน้าปีหน้าเดือนโน้น เราจะตาย คิดไว้เสมอว่าวันนี้เราอาจจะตาย แล้วก็จะสร้างความดีเข้าไว้ ความดีจะส่งผลให้ท่านมีความสุข ทั้งในปัจจุบันและสัมปรายภพ มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ